ดิฉันได้ Sulwhasoo มาในราคาเพียง ml ละ 13.7 บาท คุณผู้ชม เท่ากับดิฉันได้ส่วนลดไปถึง 69% น่ะแม่จ๋า สวัสดีค่ะพบกับปิวนะคะในรายการต้องแล้วป่ะต้องแล้วป่ะคือรายการที่บอกเลยว่าปิวนะคะ จะหยิบจับของดีมาบอกต่อกันนะคะ พร้อมกับเหตุผลที่ทุกคนฟังแล้วจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราต้องซื้อ ก็ตัวแรกนะคะ บอกเลยว่าอยู่ในส่วนของ skin care นะคะ ที่เป็นเหล็กยาสามัญประจำบ้านนะคะ ที่ทุกคนจะต้องมีนะคะ 1 2 ไปปึ้งนะคะ ตัว First Care นะคะ ตัว Sulwhasoo First Care Activating Serum นะคะ บอกเลยว่าด้วยสรรพคุณที่ทุกคนทราบนะก็คือเป็นตัว skin care หรือเป็นตัว Pre Serum ที่เป็นตัวแรกเริ่มเลยนะคะ ก่อนที่เราจะลง skin care ตัวอื่นๆนะคะ ด้วยคุณสมบัติของมันเนี่ยบอกเลยว่ามันดีขนาดที่ว่ามันช่วยสร้างเสริมสร้างให้ผิวเรานั้นมีความแข็งแรงเป็นอย่างยิ่งนะคะ และที่สำคัญมันจะช่วยให้การลง skin care ตัวอื่นๆของเราอะค่ะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะความดี 3 ประการนะคะ ความดี 3 ประการที่เราควรจะต้องมีตัว Sulwhasoo First Care นะคะ นั่นก็คืออย่างที่ 1 มันใช้ได้กับทุกสภาพผิวนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ามันนะคะ หน้าแห้ง หรือว่าอย่างดิฉันเนี่ยโดยพื้นฐานเป็นคนที่
หน้าด้านนะคะหน้าด้านก็ใช้ได้เช่นเดียวกันกับตัวเจ้าตัว Sulwhasoo First Care ตัวนี้นะคะ
อย่างที่ 2 เลยปฏิเสธไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวเนื้อผิวสัมผัสของมันค่ะ มีความละมุนมากๆนะคะ แล้วก็มีความแบบซึมเร็วมากทุกคนดูนะ อย่าโฟกัสเส้นเลือดใครโฟกัสเส้นเลือดตบมือตัวเองหนึ่งทีนะคะดูนะคะอย่างนี้นะคะ ดูค่ะมันมีความแบบเอ้ยเลิศมากคุณแล้วคือมันซึมเร็วมากนะจ๊ะอย่างนี้เนี่ยทาทาทาลงไป มีความแบบ oh my god oh my god ซึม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 นะ อย่างที่ 3 เลยก็คือเรื่องของตัวกลิ่นเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะคะ คือปกติแล้วเนี่ยตัว Sulwhasoo ใน product line อื่นๆนะคะมันก็จะมีความแบบโสมมากๆ หรือมีความที่เป็น feel แบบ ตีจมูกโป๊กโป๊กอย่างเงี้ยเลยนึกออกปะแต่ค่ะสำหรับตัวนี้บอกเลยว่ามีความเป็นสมุนไพรเนาะใครที่ชอบ skin care ได้กลิ่นไม่แรงมาก แล้วใช้ได้แบบใน everyday use ก็แนะนำตัวนี้ไปเลยเนาะ
แต่จะว่าไปถ้าใครแพ้อะไรพวกแบบสารสกัดหรือว่าตัวอะไรแปลกๆก็อย่าลืมไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกแล้วโบ้ง
บอกอย่างนี้ค่ะว่าตัว Sulwhasoo First Care เนี่ยด้วยองค์รวมทุกอย่างมันดูดีเนาะแต่นะคะแต่อย่างไรก็ตาม however คือพอมันอยู่ในหมวดของ skin care ที่มีราคาค่อนข้างสูงเนี่ยการตัดสินใจซื้อมันก็จะมีความแบบยากขึ้นนิดหนึ่ง เดี๋ยวดิฉันจะยกกรุทั้งหมดที่ดิฉันมีตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าราคามันมีไซส์อะไรบ้างเนาะ 30 ml นะจ๊ะ ก็จะอยู่ที่ราคา 1,600 บาทเนาะตัว 60 ml จะอยู่ที่ราคา 2,600 บาท และ 90 ml ก็จะอยู่ที่ราคา 3,900 บาทเนาะราคาต่อ ml ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะตัว 90 ml ที่ดิฉันถืออยู่นี้นะคะ อยู่ที่ราคา ml ละ 43.33 บาท ตอนแรกที่เห็นราคาเราคือตกใจมากเลยไม่คิดว่าแบบโหมันจะซื้อง่าย มันจะแบบจับต้องได้ง่ายอะไรอย่างนี้นึกออกปะแต่นะจ๊ะคือตัวส่วนตัวแล้วอะเป็นคนที่แบบมีความคุ้มค่าก็คือใช้ง่ายๆว่าเป็นคนงก การที่จะซื้อ skin care ในราคา ml ละ 13.33 บาทคืออะไรกับพาก่อนก็เลยแบบมีความที่ต้องสรรหาราคาดีราคาโปรที่ไหนที่จะทำได้และที่สำคัญดิฉันได้ Sulwhasoo มาในราคาเพียง ml ละ 13.7 บาทคุณผู้ชมเท่ากับดิฉันได้ส่วนลดไปถึง 69% น่ะแม่จ๋าต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าไม่มีทางที่ว่าจะได้ในเคาน์เตอร์แน่นอนในเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะลดแบบ 10% บ้างหรือก็จะมีลดแบบตามแลกแต้มบัตรเครดิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เหนือสิ่งอื่นใดดิฉันได้มาจากการซื้อออนไลน์เป็น Lazada เอ่ย Shopee เอ่ย King Power เอ่ยหรือตามร้านใน Instagram เอ่ยเนาะพวกเนี้ยมันจะไม่ได้เน้นลดราคาแบบตรงๆแบบโป้งๆแต่ว่ามันจะเป็นการที่แบบเฮ้ยเราเอามาแบบแถมแบบซื้อ1ขวด 90 ml แต่ก็มาแถมนู่นนี่นั่นเมื่อกี้ถึงเห็นว่ามีเยอะมากมายก่ายกองขนาดนี้คือตัวนี้ค่ะ 90 ml เนาะเดิม 3,900 บาทอะมันไม่ได้ลดแบบตรงๆตรงๆแต่ว่ามันใช้การแถมคุณผู้ชมคือได้ตัวนี้มาได้ 30 ml มาอีก 2 อันโป้งเพิ่มมา 60 ml แล้วนะ และก็ยังได้อีก 8 ml อย่างนี้เนี่ย อีก 4 ขวดนั่นแปลว่าได้ 182 ml ในราคาเพียง 2,492 บาทหลังจากหัก
ส่วนลดใดๆบัตรเครดิตเอ่ยคูปองเอ่ยและส่วนลดนู่นนี่นั่นเอ่ย
คือแบบถูกมากต้องมา แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมันไม่ได้หมายความว่าเราจะซื้อได้ในราคา 13.7 บาทได้แบบตลอดเวลา all the time นะคะคือมันเป็นไปได้เนาะทุกคนคะที่สำคัญหารต่อ ml ก่อนนะคะว่าเหลือเท่าไหร่นะคะในส่วนของราคาถ้าเจอว่าราคาอยู่ในช่วง15 บาทถึง20 บาทอันนี้ดิฉันคิดว่าซื้อโลดซึ่งราคาในออนไลน์
โหเดี๋ยวนี้มันก็จะลด3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 11 11 2 2คือมีเยอะมากก็
แอบลองไปส่องถ้าได้ราคาตามที่บอกก็ตำเลยก็ปอกปอกปอกได้เลยนะคะคราวนี้ก็ในส่วนของปริมาณการใช้งานเนาะจะได้จินตนาการออกว่าที่เมื่อกี้บอกว่า ml 1เหลือกี่บาทมันต้องใช้กี่นานกี่มากน้อยด้วยตัวเองอะค่ะเป็นคนที่ใช้ทั้งเช้าและเย็นเนาะครั้งหนึ่งประมาณ 1.5 ถึง 2 ปั๊มอะอย่างนี้ปั๊มให้ดูอันเนี้ยคือ1ปั๊มอันนี้คือปุ๊บจุด5อันนี้คือ 1.5 ปั๊มเนี่ยได้ออกมาอย่างนี้เลยนะทาก็คือทั่วหน้าแล้วเนี่ยเอาจริงๆ 1.5 ถึง 2 ปั๊มใช้เช้าเย็นนะจ๊ะก็เคยลองจับแล้วเนี่ยใช้ 2 เดือนเนี่ยใช้ไป 30 ml 2 เดือน 30 ml เนี่ยถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าเรารับได้ที่ ml ละ 20 บาทเนาะ 30 ml ก็ตก 600 บาทนะจ๊ะเนี่ยลองหาร 2 เดือนก็ตกเดือนละ 300 บาท เดือนละ 300 บาท เดือนหนึ่งมี 30 วัน ก็ตกวันละ 10 บาท ใช้เช้าเย็น เช้า 5 บาท เย็น 5 บาท ทุกคนคะบางทีเรานั่งมอไซค์ไปปากซอยครั้งหนึ่ง 10 บาท แต่อันนี้คือเช้า 5 บาท เย็น 5 บาท ถูกมากในการที่จะให้ผิวหน้าเรามีความแข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นลงทุนนะคะกับ Sulwhasoo First Care Activating Serum นะคะบอกเลยว่า ครั้งละ 5 บาทเนาะก็เชื่อว่าทุกคนเห็นความคุ้มค่าคุ้มราคาของไอตัว Sulwhasoo แล้วแหละค่ะสำหรับวันนี้ก็แบบพอกรุบกริบหอมปากหอมคอเนาะจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วของที่มันดีของที่มันต้องมีแล้วปะต้องแล้วปะคือแบบมันสามารถซื้อได้ราคาถูกลงมามากน้อยแค่ไหนเนาะก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้หรือรู้สึกว่าเอ้ยเป็นประโยชน์อยากให้หยิบจับอะไรมารีวิวก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะรับรองว่ามีคอนเทนต์น่ารักน่ารักสนุกสนุกอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ